คือมีรายงานนะคะว่าเกิดเหตุไฟไหม้บ่อขยะเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนสิบนาทีทางด้านของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะนายจักรกิจมหากิจวรกุลนะคะบอกว่าเนี่ยได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้เป็นบ่อขยะเชิงเขาทองหมู่ที่ห้าตำบลแก่งเสี้ยงแก่งแก่งเสี้ยนนะคะแก่งเสี้ยนก็เลยขอให้มีการประสานรถดับเพลิงเนี่ยมาเร่งดับไฟเป็นการด่วนแล้วก็มีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีด้วยนะคะซึ่งทั้งหมดก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็ไปดูหน้างานกันแล้วเมื่อเมื่อไปถึงเนี่ยคุณแม่ก็เจอแหละว่าทีมเจ้าหน้าที่รถดับเพลิงมากกว่าสิบคันนะคะก็เร่งระดมสกัดเปลวเพลิงคือทำงานกันกลางคืนนะคะ
ย้ำอีก แก่งเสี้ยนอืม อืม อืมอืม
มืด มากๆนะคะแล้วก็ทำงานกันอย่างเต็มที่เลยขณะที่เพลิงเนี่ยมันก็โหมลุกไหม้อย่างต่อเนื่องนะไหม้ทีไหม้แรงเป็นลูกใหญ่ๆเลยแล้วก็เร็วมากๆนะคะเนื่องจากว่าขยะตรงจุดนี้ค่ะมีบางอย่างมันก็เป็นเชื้อเพลิงได้นะคะแล้วก็มีขยะทับถมอยู่ตรงจุดนี้นะคะจำนวนเนี่ยประมาณล้านตันโดยเฉลี่ย
อืม ภูเขาขยะ อืม
ใช่ค่ะก็เลยได้มีการสั่งการให้มีการนำรถแบ็คโฮเข้ามาทำเป็นแนวป้องกันไฟนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ไฟที่มันไหม้บ่อขยะตรงนี้มันลุกลามกินพื้นที่ไปมากกว่านี้เพราะว่าหากไม่รีบทำเนี่ยอาจจะควบคุมสถานการณ์ได้ยากกว่าที่เป็นอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็ได้ให้การกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรีด้วยระบุว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะจากการที่ตรวจสอบก่อนที่จะเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้คุณแม่
จ้ะ
เขาก็ดูโดยรอบนะมันก็ไม่ได้มีเหตุไฟป่าหรือเหตุอะไรที่มันเกี่ยวกับธรรมชาติ
อืม แล้วมันขึ้นมาได้ไง
เขาก็เลยมี
อาจจะมีคนทิ้งก้นบุหรี่ไหม
เออเผลอทิ้งอะไรแบบนี้ลงไปหรือมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
เออ หรือความร้อนข้างใน
มันปะทุขึ้นมา
พอแดดจัดมากๆปะทุได้
อืมแล้วมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างที่มันเป็นตัวที่ทำให้เกิดไฟขึ้นมาได้
อืม
อันนี้ก็คือมีหลายมีหลายข้อสันนิษฐานค่ะซึ่งทั้งหมดก็ให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วแล้วก็คืบหน้าวันนี้แปดโมงเช้านะคะที่ผ่านมาก็สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ค่ะ